สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำหรับรายการอยากอยู่เยอรมันในช่อง YouTube ของเรานะคะ จะมาแนะนำการเรียนในระดับภาษาเยอรมัน เอ สอง นะคะ เรียนที่ วี เอส เอส นะคะสำหรับตุ้ยแล้วเรียนภาษาเยอรมันในระดับ เอ สอง มาได้ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ตอนนี้ก็คือจะมาแนะนำเพื่อนๆว่าเพื่อนๆที่จะต้องเรียนในระดับ เอ สอง เนี่ยเราจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะ วันนี้จะมาบอกแนวทางว่าเราต้องเรียนอะไรบ้าง ไปเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องเรียน จริงๆไม่ใช่สิ่งแรกหรอก เราต้องเรียนอันนี้เราผ่านมาแล้ว จากการที่เราเรียน เอ หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ส่วนมากก็คือจะประมาณแบบว่าทวนภาษาเยอรมันทั่วไปนะคะ แล้วก็ยังไม่ลงลึกถึงแกรมมานะคะ ส่วนในระดับ เอ สอง ตั้งแต่เริ่มเรียนมาประมาณหนึ่งเดือนนี้ก็คือจะเริ่มลงลึกเรื่องแกรมมานะคะ แกรมมาภาษาเยอรมัน คือมีจะมีสามสิ่งเนี่ยค่ะที่คุณจะต้องทำความรู้จักกับมัน แล้วก็ต้องแยกให้ออกนะคะ แล้วก็แต่งประโยคให้เป็นนะคะ ก็คือจะมีสามกรณีนะคะ ที่ใช้บ่อยๆ ก็ต้องมันก็ต้องใช้ในในประโยค จะต้องรู้ความหมาย แล้วก็จะต้องแยกให้ออกว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่กับใครอย่างไร แล้วก็ทำอะไรไหม ไม่ทำอะไรไหม คุณต้องแยกให้ออกนะคะ ในภาษาเยอรมัน จะมีที่ตัวประธาน กรรมตรง กรรมรองนะคะ สามตัวนี้ คุณจะต้องแยกให้ได้นะคะ โอเค ส่วนคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวตุ้ยจะแยกทำอธิบายมาว่า Nominativ คืออะไร Akkusativ คืออะไร Dativ คืออะไรนะคะ งงไหมคะคุณผู้ชม ตอนแรกที่ตุ้ยเรียน เอ หนึ่ง ก็งงเหมือนกันนะคะ ตัวไหนมันคือ Dativ อะ ตัวไหนมันคือ Akkusativ Nominativ นี่ยังพอแยกได้นะคะว่าเป็นตัว subject ตัว subject ที่บอกว่า ฉัน เธอ เขา หล่อน เขาผู้หญิง เขาผู้ชาย ส่วนเมื่อไหร่ที่มันตกมาเป็น Dativ Akkusativ นะคะคุณผู้ชม งงนะคะ งง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อไปนะคะ จะแยก จะแยกอธิบายว่าอะไรคือ Dativ อะไรคือ Akkusativ Case ในภาษาเยอรมันนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Tschüss.